สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาสรุปแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง ได้แล้วบ่ มื้อคืนมีผู้ฝันใส่บ่ มีฝันใส่ลาวบ่ค่ะ เอามาเปรียบเทียบใส่กันเนาะ เจ๊ตาก็ไปต่อคือเก่าเด้อ ขอให้โชคดี ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางของเจ๊ตาพารวยค่ะ เจ๊ตาพารวยลาวพัฒนา สรุปค่ะ สรุปค่ะพี่น้อง สรุปเด่นเน้นเจาะ สรุปเด่นเน้นเจาะ ลาวพัฒนามื้อแลงค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เป็นวันที่ 4 ยามมื้อแลงออก 2 ทุ่มครึ่ง เจ๊ตาจะมาสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 8 เนาะค่ะ 81 48 สามตัว 481 884 ค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณที่มาติดตามรับชมรับฟังเด้อค่ะ เอาไว้ไปลุ้นกันเนาะค่ะ ลุ้นกันมื้อแลงเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะ แนวทางของเจ๊ตาพารวยค่ะ ใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเนาะ ให้เป็นกำลังแรงใจทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ นี่จะเป็นของเลขลับน้ำโสมค่ะ สูตรเด่นเน้นเจาะ สรุปเด่นเน้นเจาะ วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี 5 เนาะค่ะ 5 กับ 1 วิ่งรูด สองตัวสี่หางค่ะ ที่เพิ่นเด่น เพิ่นเน้น เพิ่นเจาะไว้เนาะ สี่หางเด้อค่ะ 59 15 57 113 สูตรเต็มของเพิ่นก็จะเป็นหกหางเนาะค่ะ แต่เพิ่นเน้นมาสี่หางเนาะ เพิ่นเด่นเน้นเจาะมาสี่หาง เจ๊ตาเอามาสรุปให้เบิ่ง สองหางค่ะ สามตัว สามตัวก็จะให้มาแบบนี้ ถ้ามีสองหางก็มาลงสองหางที่เพิ่นเด่นเน้นเจาะมาเนาะ 159 115 ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง สรุปเด่นเน้นเจาะ มื้อลาวออกเนาะค่ะ มื้อลาวออก เจ๊ตาจะสรุปรวมมาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อออก สรุปเลยเนาะค่ะ อ.เพชรค่ะ ต่อไป อ.เพชร อ.เพชรลาวพัฒนาสรุปเด่นเน้นเจาะ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 0 สองตัวสามหางค่ะ 23 21 02 สามตัวหนึ่งหาง 021 ค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะของ อ.เพชรค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็เจ๊ตาก็มาสรุปเนาะค่ะ 4 เมษา 2 ทุ่มครึ่ง 2568 เนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของล็อกเทียนทะเลค่ะ แนวทางล็อกเทียนทะเลเนาะ สูตรเด่นเน้นเจาะของเพิ่นคือกันค่ะ เอาเด่นๆ เน้นๆ เจาะมื้อนี้เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาก็จะออก วิ่งรูด 0 กับ 3 ค่ะ สองตัวเพิ่น 35 30 05 ค่ะ 00 003 หางเดียวค่ะ สามตัว ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเล เอาต่อไปค่ะ ต่อไป เลขล็อกอุดรค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นวิ่งรูด 1 กับ 8 ค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 8 สองตัวเพิ่นสี่หางค่ะ เพิ่นเด่นเน้นเจาะมาแล้ว 18 68 16 84 ค่ะ สามตัวสองหาง 186 18 184 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะเอาเด่นเน้นเจาะของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ มาไปกันต่อค่ะ ของ ช.ชัยชาญ ลาวพัฒนา สรุปเด่นเน้นเจาะ ชอบคลิปนี้ก็เตรียมเด้อค่ะ ชอบของเซียนใด แคปหน้าจอ เอาไว้ลุ้นมื้อแลงค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะวิ่งรูดของ ช.ชัยชาญ 6 กับ 4 ค่ะ สองตัวสามหาง 64 42 63 ค่ะ สามตัวสองหาง 642 664 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ช.ชัยชาญค่ะ แนวทางเพิ่น เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ เด่นเน้นเจาะ คัดออกมาให้แล้วค่ะพี่น้อง เด่นเด่นเน้นเน้นเจาะเจาะ กราบขอบคุณขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็เอฟซีใหม่ถึงเอฟซีเก่าเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาแคปหน้าจอค่ะ บางเทื่อเอฟซีใหม่ก็อาจจะเข้ามาบ่ทันเห็นเนาะค่ะ บ่ทันเห็นคลิปของเจ๊ตา เข้ามาในช่องเจ๊ตาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ก็อาจจะบ่ทันเห็นสูตรเต็มของเพิ่นก็มี นี่มื้อนี้ลาวออก 2 ทุ่มครึ่ง เจ๊ตาเอามาสรุปค่ะ สรุป เด่นเน้นเจาะ เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ล็อกหนองบัววิ่งรูดให้ 3 กับ 9 ค่ะ 3 กับ 9 สองตัวสามหางค่ะ 39 91 37 สามตัวหนึ่งหาง โดดๆ เน้นๆ เจาะๆ 391 ค่ะ ไปลุ้นกัน ตามกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ให้โชคดีมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เอาเด่นเน้นเจาะมาเจ๊ตา มาให้ถูกใจเอฟซีเนาะค่ะ ให้ถูกใจเอฟซีไปเลย เด่นเน้นเจาะของแปดเซียนเนาะค่ะ วันที่หวยลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาสรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่น เจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 8 2 วิ่งรูด 8 2 สองตัวสามหางค่ะ 28 29 86 882 ค่ะ สามตัวหางเดียว เน้นๆ แข็งๆ หางเดียวค่ะ สามตัว พิจารณาไว้ค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ จัดตั๊ว มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ลุ้นกันตั๊วค่ะ มื้อแลง ลุ้นกัน ลุ้นต่ออีกคือเก่า เจ๊ตา <laughs> สู้กันต่อเนาะค่ะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากัน นี่เจ๊ตาเอาสรุปเด่นเน้นเจาะมาเนาะค่ะ เอามาให้พี่น้องได้ถนัดเลือกเนาะค่ะ เลือกเอา หลายเซียน เอามาให้ถืกใจ ชอบของผู้ใดจัดของผู้นั้นเนาะค่ะ ถ้าแนวทางเข้าตาเฮาก็จัดเนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เห็นบ่ค่ะ เอามาคู่กัน บัดท้ายคลิปเนาะ ท้ายคลิป เอา อ่านไปแล้วล่ะค่ะนี่ ของเลขลับน้ำโสม เจ๊ตาเอามาวางให้ ถ้าเอฟซีเขามาเห็น ถ้าเพิ่นชอบเพิ่นแคปหน้าจอไว้ คลิปนี้ก็ขอกราบบุญขอบคุณเด้อค่ะ เจ้าของแนวทางบรรดาหกเซียน เจ็ดเซียน แปดเซียนเนาะค่ะ ที่เอามาวางเนาะ ที่ให้แนวทางมา ก็ขอให้พี่น้องโชคดี 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง โชคดีหมานๆ เฮงๆ กันเนาะ ให้โชคดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงพร้อมค่ะ สุขภาพต้องมาก่อนเนาะ สุขภาพต้องมาก่อน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ